สดครบทุกนัดวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่ช่อง TrueID Sport สมาชิก TrueID รับชมฟรี
เป็นการพบกันระหว่างทีมสโมสรนครราชสีมาคิวมินซีวีซี
นะครับนครราชสีมาคิวมินซีวีซีครับ
พบกับทีมสโมสรแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลธัญบุรีวีซี
อดีตผู้เล่นของ Diamond Food เหมือนกัน
ครับ ผู้เล่นหมายเลข3ครับนี่ก็มือเซตทีมชาติไทยด้วยเหมือนกันนะครับสิริมามนกิจ
ค่ะ
เสิร์ฟมาครับ ยังไงให้ก่อนครับยังอยู่สิริมาครับยกให้ศศิภาพรตีโอ้โห
อืม
คะแนนแรกมาแล้วนะครับเป็นของศศิภาพรครับ
แต้มแรกนะคะ เปิดด้วยหัวเสาของศศิภาพรนะคะ ตีฉีกลงไปค่ะ
6-2ครับ ศศิภาพรครับเสิร์ฟมา ยกข้างหลังครับยังอยู่ครับสิริมายกให้ใครให้บอลเร็ววารุณียังเหนียวเหมือนกันครับ อัจฉริยาพรตีติดบล็อกโอ้แต่กระเด้งออกไปเป็นคะแนนของแฮนด์อินแฮนด์ครับ เดี๋ยวตัวลงมาเสิร์ฟเองครับ13-9เสิร์ฟมาเปิดบอลแรกไม่ดีครับต้องแก้ไขครับ
อืม
สุทัตตาเคาะไปสิริมาให้กับศศิภาพรครับ
อืม
โอ้ตีทัดบล็อกออกไปครับ
ลูกนี้ตีเสร็จลงมามั่นใจเลยค่ะว่าทัด เพราะว่าคือดูจากทรงแล้วเนี่ยเล็งมาแล้วอะนะคะ
ครับ สุทัตตาเชื้อผู้เหลี่ยมครับเป็นคนเสิร์ฟมาอนุมาเปิดบอลแรกล้นครับโอ้ล้นก็ไม่พลาดเลยครับเสร็จทางกัญญากรเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับก็เอาหมายเลข14ลงมานะครับก็หมายเลข14ก็ เป็นทางปาริชาตินะครับอินทรสิทธิ์นะครับแล้วก็เอาวิรัญยุพาลงมาด้วยนะครับ
ค่ะ
วิรัญยุพาอินจันทร์ครับมาดูจังหวะนี้ก่อนโอ
อื้ ม
ยเนี่ยครับ อมรดาครับตีไหลหลังลูกนี้ นึกว่าโดดมาทุบเลยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็น set point ของนครราชสีมาคิวมินซีบีซีครับอนุมาเสิร์ฟมา ปิดได้เลยไหมหรือยังไงยอมไหมโอ้ให้ปิดด้วยลูกบล็อกของศศิภาพรจันทวิสูตรครับ
สุทัศตาเสิร์ฟค่ะ จัมป์เสิร์ฟยาวๆ รับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องแก้ไขกลับไปก่อน ลูกนี้ พยายามที่จะแก้ไขด้วยการหยอดค่ะ ศศิภาพร แต่ว่า
อัจฉริยพรเสิร์ฟต่อครับ สิริมาให้กับสมิธหยอดบ้างยังอยู่ครับนาลีรัตน์3 เมตรหลัง สิริมาเอายังไงย้ำสมิธอีกทีหนึ่งโอ้โหเนี่ยไม่พลาดครับ
ลูกนี้สิริมายกสูงๆ โค้งหลังให้กับสมิธนะคะ แล้ว
มาตรงศศิภาพรพอจังหวะสุดท้าย
<chuckles>
นันทพัฒน์ครับ
ค่ะ
เสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟดีเหมือนเดิมครับแต่คราวนี้รับได้ครับอนุมาโอ้หยอด
อืม
หยอดได้ดีนะครับ สุทัตตาเชื้อบุหลิมครับ 14-11 เสิร์ฟมาเปิดบอลแรกดีครับศศิภาพรยกให้กับสมิธแก้ตัวอย่างอยู่ งัดไว้ได้ยังไงนันพัฒน์ ข้างหลังให้กับศศิภาพรเหนียว
อืม
บอลมันไปโดนบล็อกแล้วมันหมดแรง ดูกันต่อ ยังไงครับยกมาให้อัจฉริยพรกำใจบุญโอ้ยฟอร์มแรงจริงๆครับวันนี้เรียกว่าขึ้นแล้วเป็นคะแนนตลอดครับอัจฉริยพร
อื้อฮื อ โอ้ลูกนี้ชื่นชมเลยค่ะตีเป็นบอลแก้ด้วยนะคะแล้วตีบิดมุมตรง
นครราชสีมาคิวมิน CBC สุพิมพ์ทิพยชลบุรีอีเทคหรือว่า ขอนแก่นสตาร์วีซีก็ค่อนข้างแน่นอนครับ
ขอนแก่น ใช่ค่ะ
มาชมกันต่อครับ ศศิภาพรแก้ไขมาก่อนนาลีรัตน์ยกให้กับสุทัตตาเนี่ยครับ
อืม
คือถ้าได้ตีเน้นๆก็ไม่ค่อยพลาดเหมือนกันนะครับทางแฮนด์แฮนด์ก็ทำได้ดีครับในเซตที่ 2เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกนี้ยกบอลไว้กับสุทัศตาแล้วบล็อกมาไม่ชิดด้วยนะคะ
ยังคงเป็น set point ของนครราชสีมาคิวมินซีอยู่ครับ 22-24 เปิดบอลแรกดีครับซีรีมายกให้กับสมิธโอ้นี่ครับปิดคะแนนนี้ปิดเซตนี้ด้วยสมิธนะครับทำให้เซตที่2นครราชสีมาคิวมินซีวีซีนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลธัญบุรีไปด้วยคะแนน
อืม
25-22 ครับสูสีมากขึ้นนะครับ
ใช่
ก็มีเกือบมีโอกาสเป็นฝ่ายชนะด้วยนะครับในเซตที่ 2มาดูเซตนี้กันต่อครับซิริมาเสิร์ฟมาเอาเปิดบอลแรกไม่ดีครับ
ค่ะ
นันนภัสตียังอยู่ครับ โอ้ล้น พอล้นแล้วสิริมาขึ้นมาก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะอยู่ด้านหลังครับ
ค่ะ
7-6 ครับอมรดาเสิร์ฟมาเปิดบอลแรกดีออกไม่ค่อยดีครับต้องแก้ไขครับโอ
อื้
ยนี่ครับพอบอลแรกไม่ดีมันตียากครับสุริยพรก็ตีติดบล็อกไปครับจังหวะนี้
ม คือศศิภาพรก็พยายามจะตีอัด ปะทะบล็อกแรงๆอะนะคะ แต่บล็อกของกัญญากรก็ดีเหมือนกันค่ะลูกนี้ ไปอีกนิดหนึ่งนี่โดนบอลแล้วนะคะ
เกือบจะโดนตัวของนันพัฒน์ครับ
นันทพัฒน์ใช่ค่ะ
นาลีรัตน์ครับเสิร์ฟมาเปิดบอลแรกไม่ค่อยดีครับต้องขยับออกมาเซตให้กับศศิภาพรอย่างอยู่ สิริมาให้กับสมิธครับโอ
อ้
ยืตีออกไปเองครับสมิธ
ม
ดูอีกทีครับ10 เท่ากันครับ โอ
อื้
ยนี่ครับ
ม สองลูกติดเลยค่ะ
ดูจะทำลายสถิติของทางนันพัฒน์หรือเปล่าครับนันพัฒน์เสิร์ฟ
ค่ะ
S3 คนนี้เสิร์ฟนานแล้วนะครับ
<chuckles>
ศศิภาพรเนี่ยครับเสิร์ฟอีกทีโอ้เสิร์ฟดีเหมือนเดิมครับให้บอลเร็ว ยังอยู่ครับศศิภาพรต้องแก้ครับโอ
อ้
ยเคาะออกไปเองครับศศิภาพร
ื ม
จะช้าจะเร็วก็ไม่เร็วจะช้าก็ไม่ช้านะครับ
ใช่ค่ะ
มิดเสิร์ฟต่อครับ อัจฉริยพรโอ
อื้
ยเรียกว่าโค้งหลังทำงานจริงๆนะครับสำหรับ
ม ค่ะ
อัจฉริยพรกำใจบุญวันนี้เรียกว่าได้คะแนนเยอะมากนะครับวันนี้
คือ ใช่ค่ะคือก็ต้องชื่นชมเลยค่ะเพราะว่าแต่ละลูกที่ขึ้นเนี่ยโอ้โฮทั้งคมแล้วก็หนักแล้วก็แน่นเหมือนกันค่ะ
ครับ24-16 ครับ match point ครับ ดู ปิดได้คะแนนนี้เลยไหมยังไง ยังลองไม่ได้โอกาสของให้ออนอุมาปิดโอ้ครับก็ปิดโดยออนอุมาสิทธิลักษณ์ครับโอ้ยจบลงไปในเซตที่3ครับ ก็ เป็นทางนครราชสีมาคิวมิน ซี วีซี นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะ แฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลธัญบุรี VC ไปด้วยสกอร์3-0 เซตครับ 25-15 25-22 25-16 ครับ